สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็กลับมาอยู่กันในช่องของ RomeMeo อีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานกว่า 3 เดือนนะครับเราก็ได้กลับมารีวิวมังงะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะครับผมซึ่ง มังงะในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นมังงะ LC ใหม่นะครับที่ประกาศออกมาตอนงานหนังสือคราวที่แล้วนะครับของสยามอินเตอร์คอมิกเนาะซึ่งมังงะเรื่องนั้นนะครับก็คือมังงะเรื่อง Gigantis นั่นเองนะครับผม ซึ่งดูจากหน้าปกก็น่าจะพอเดาได้แล้วนะครับว่ามันเป็นมังงะแนวไหนเนาะ โดยเรื่องนี้นะครับผมก็เป็นมังงะแนว action comedy horror นะครับผม ในปกในด้านหลังปกเขาเขียนไว้จริงๆนะว่ามันเป็น comedy นะครับ <laughs> แต่ว่าผมก็ยังไม่รู้ว่ามัน comedy ยังไงเหมือนกันนะครับ โดยสำหรับกระดาษก็เป็นกระดาษ Smooth White Plus นะครับปัจจุบันออกมา 2 เล่มแล้วนะครับส่วนของญี่ปุ่นผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าออกมากี่เล่มอันนี้ผมหาข้อมูลไม่ได้จริงๆนะครับว่ามันออกมากี่เล่มแล้วนะครับผมแล้วก็ สำหรับคะแนนนะครับในเว็บไซต์ของ My Anime List นะอยู่ที่ 6.76 นะครับแล้วก็ rank เนี่ยอยู่ที่ 11737 นะครับก็อันดับที่หมื่นกว่าๆเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ไปไกลเลยนะครับคะแนนก็ไม่ได้โดดเด่นนะแต่อันนี้ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยคือรู้สึกว่าส่วนตัวรู้สึกว่ามันสนุกนะครับเรื่องมันค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะเข้มข้นดีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอ่านแล้วมันไม่เบื่อเลยก็เลยอยากจะเอามาแชร์เผื่อใครที่ชอบแนว Apocalypse เหมือนกันก็จะไปตามก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากรูปเล่มของเรื่องกันก่อนแล้วกันนะครับโดยสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดในเรื่องนะครับก็คือเรื่องลายเส้นละกันเนาะ เรื่องลายเส้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับแนวนี้มากๆเลยคือมันดูแบบเป็น Apocalypse จริงๆอ่ะดูแบบเป็นแบบ ดูแบบมันเป็นแบบแนวมันสิ้นโลกมันสิ้นโลกจริงๆอ่ะนะครับผม นะทั้งสัตว์ประหลาดทั้งอะไรก็คือค่อนข้างจะสวยงามนะครับการออกแบบการดีไซน์ค่อนข้างจะหลอนเลยนะผมว่าค่อนข้างหลอนเลยนะเนี่ย แล้วก็ส่วนด้านในนะครับด้านในปกในนะครับก็ เป็นการดีไซน์ขาวดำนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ แต่จริงๆผมชอบปกในมากกว่า <laughs> มันขาวดำมันสวยดีอ่ะสันก็สวยนะครับแต่ว่าปกนอกก็สวยเหมือนกันครับก็เป็นเหมือนกันนะแต่ว่ามันแค่ลงสีแต่ผมรู้สึกว่าข้างในมันก็สวยดีนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เหมือนจะคุมโทนดำเลยนะครับเพราะว่าดำทั้งเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูอาจารย์ผู้แต่งของเรื่องนี้ก่อนละกันนะครับจริงๆแล้วต้องพูดก่อนแหละแต่ผมลืมนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็โดเขียน story นะครับก็โดยอาจารย์ Yoichi Komori นะครับผมแล้วก็งานภาพก็จะเป็นผลงานของอาจารย์ Ken-ichi Tachibana เนาะแล้วก็ storyboard นะครับก็เป็นผลงานของอาจารย์ Takayuki Yamamoto นะครับผมปัจจุบันออกมา2เล่มอย่างที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวย่อๆสั้นๆจากผมก่อนแล้วกันเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปดูพวกรายละเอียดในเรื่องนะครับผมซึ่งในวันนี้เราก็ไม่ได้มาลงลึกอะไรขนาดนั้นเนาะไม่ได้มีการ spoil อะไรมากมายนะครับอาจจะแค่พูดถึงแป๊บๆนะครับจบแล้วก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่น่าจะเกิน8 นาทีเนาะน่าจะแป๊บเดียวแล้วก็จบแล้วนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับผมเรื่องราวเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นนะครับจากตอนที่พระเอกของเราเนี่ยอยู่บนเกาะใช้ชีวิตตามปกติเลยนะครับทำงานพาร์ทไทม์ไปโรงเรียนดูแลน้องสาวที่อมโรคแล้วก็อยู่กับแม่นะครับก็คือแค่นั้นเลยนะครับซึ่งในเกาะเนี่ยเดิมทีเกาะที่พระเอกอยู่เนี่ยก็เป็นเกาะที่ค่อนข้างที่จะสงบอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการประมงเป็นอาชีพหลักอะไรเงี้ยก็คือเป็นเกาะทั่วไปเลยนะครับแต่ว่า อยู่ดีวันนึงเนี่ยมันก็มีเหมือนกับ เรียกว่าเป็นเอเลี่ยนแล้วกันเนาะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยทั้งสองเล่มก็ยังไม่ได้มีการเผยข้อมูลของไอสัตว์ตัวนั้นที่โผล่มาเลยว่ามันเป็นสัตว์อะไรกันแน่นะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะเรียกว่าเป็นเอเลี่ยนแล้วกันเนาะ เป็นเอเลี่ยนที่มีลักษณะคล้ายๆกับปรสิตเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยแล้วกันเป็นเอเลี่ยนที่มีลักษณะคล้ายๆกับปรสิตนะครับที่มันโผล่มาเนี่ยก็คือมันก็คือจะกินสัตว์ตัวอื่นไปเรื่อยๆนะครับก็คือจะกินไปเรื่อยๆแล้วก็ จะขยายตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเหมือนกับสามารถที่จะปลอมแปลงเป็นสิ่งสิ่งนั้นได้นะครับแต่ว่าไอ้สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยก็คือตายไปแล้วนะแต่แบบจะสามารถปลอมแปลงได้อะไรประมาณนั้นนะครับ โดยแน่นอนครับว่าถ้ามีสิ่งแบบนี้เกิดขึ้นในเกาะแล้วเนี่ยเกาะเนี่ยอยู่ไม่ได้แน่นอนครับก็ตามที่ทุกคนน่าจะพอเดาได้ครับก็คือทั้งเกาะเนี่ยโดนกินหมดเลยนะครับก็คนที่โดนกินเนี่ยก็จะไปรวมร่างกับไอ้พวกปรสิตตัวเล็กๆนะครับแล้วก็จะกลายเป็นตัวใหญ่ขึ้นรวมกับสัตว์นู่นสัตว์นี่จนแบบดูแบบผิดรูปผิดสมมาตรไปหมดไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ได้นะครับไม่น่าจะยืนได้ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามันกลับแบบยืนได้อะ คือมันแปลกดีเหมือนกันนะครับซึ่ง พวกปีศาจพวกนี้เนี่ยมันเหมือนจะไม่ค่อยมีความคิดเท่าไหร่เนาะจากที่ดูในเรื่องนะมันก็ฆ่าไปเรื่อยนะครับจนมาถึงคิวพระเอกของเรานะครับที่ ต้องโดนเล่นงานบ้างนะครับก็คือเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับพระเอกนะครับก็ทำให้เขาเนี่ยถูกเหมือนกับถูกเฉือนเฉยๆอะไม่ได้ถูกกินนะถูกเฉือนพอถูกเฉือนไปเนี่ยก็กลายเป็นว่าด้วยความที่เป็นพระเอกอะก็คือ skill พระเอกอะเนาะก็เลยสามารถร่างกายของเขาเนี่ยสามารถแบบว่าปรับตัวกับพวกเชื้อพวกนั้นได้นะครับสามารถ รอดมาจากอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับแล้วก็ร่างกายเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะ OP กว่าคนอื่นๆนะครับสามารถปรับตัวได้แบบการกลายสภาพของเขาเนี่ยก็เลยเป็นไปในทางที่ค่อนข้างที่จะดีครับคือสามารถควบคุมตัวเองได้ในเล่มที่2เนี่ยเราจะได้เห็นพระเอกแบบว่าโชว์เท่แบบแปลงร่างอะไรอย่างงี้ด้วยนะซึ่งมันเท่มากนะครับซึ่งมันเท่มากจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงลึกรายละเอียดหลักๆนิดๆหน่อยๆกันเลยแล้วกันนะครับก่อนที่คลิปมันจะยาวไปมากกว่านี้เพราะตอนนี้มันตี 2กว่าแล้วแล้วผมก็ยังไม่ได้นอนเลยนะครับอ่ะ โอเคไปเดี๋ยวผมถอดปกรีวิวแล้วกันเนาะมันจะได้สะดวกกว่าเวลาเขียนนะครับเวลารีวิวเนาะ เรื่องนี้เนี่ยอีกอย่างที่ค่อนข้างจะพีคก็คือมันมีหน้าสี5หน้าเลยนะครับนี่1นะนี่1แล้วนะนี่2นี่3นี่4นะครับอันนี้คือน้องสาวนะไอ้น้องสาวพระเอกเนาะนี่4แล้วก็นี่5คือ95 บาทกระดาษ Smooth Bright Plus แล้วก็มีหน้าสี5หน้าก็คือผมว่าก็คุ้มแล้วนะ นะครับอ่ะ โดยเปิดเรื่องมาก็แน่นอนครับอย่างที่เปิดให้ดูไปตอนแรกเนาะก็จะเป็นการแบบว่าเปิดให้ดูเลยว่าไอสัตว์เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากสิ่งมีชีวิตอะไรซึ่งก็คือหนูนั่นเองนะครับ คือในเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้บอกไว้นะครับว่าไอตัวเนี้ยไอตัวที่มันโผล่มาเนี่ยมันคือแบบมาจากไหนกันแน่นะครับแต่ว่ามันโผล่มาตอนแรกก็คือเป็นสัตว์ที่ถูกกินไปแล้วเลยนะครับถูกครอบงำไปแล้วเลยนะครับ ก็นั่นแหละครับก็หนูพวกนี้เนี่ยมันก็ เหมือนกับคือจริงๆผมว่ามันค่อนข้างจะมีสติอยู่นะมันค่อนข้างมีความคิดอยู่นะคือมันโดนแมวไล่อะแล้วมันก็แบบกินแมวเข้าไปเลยทั้งตัว ไม่แบบไม่กะให้แมวแบบตอบโต้ได้เลยนะครับ หลังจากที่กินไปนะครับก็อย่างที่เห็นครับว่ามันสามารถกลายสภาพแล้วก็รวมร่างไปกับแมวเลยได้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็จะตัดมาที่ งานพาร์ทไทม์ของพระเอกแล้วกันเนาะเรียกว่าเป็นงานพาร์ทไทม์แล้วกันนะครับซึ่งไอ้หนุ่มหน้ามนคนนี้ก็คือพระเอกนั่นเองนะครับอาจจะดูแบบไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่นะครับตอนหลังเนี่ยเขาจะกลายมาเป็นสภาพนี้นะครับต้องรอดูไปก่อนเนาะ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ อยู่กับน้องสาวแล้วก็แม่นะครับซึ่งน้องสาวของพระเอกเนี่ยค่อนข้างที่จะอมทุกข์เนาะค่อนข้างที่จะอมโรคนะครับแล้วก็พ่อของพระเอกเนี่ยตายไปแล้วนะครับเสียไปแล้วเนาะ ซึ่งนี่ก็คือน้องสาวของพระเอกนั่นเองนะครับค่อนข้างที่จะแบบป่วยตลอดเวลาเลยนะครับก็เลยทำให้พระเอกเนี่ย เป็นห่วงน้องสาวอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ จนถึงเวลาที่พระเอกเนี่ยต้องไปเรียนเนาะอันนี้แหละก็คือจุดเริ่มต้นของหายนะที่แท้จริงละนะครับผม พระเอกของเราเนี่ยก็ไปเรียนนะครับแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็เดินผ่านคุณป้าแมวนะครับซึ่งคุณป้าแมวเนี่ยแกก็ดูรักแมวมากแล้วก็เล่นกับแมวอยู่ตลอดนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าไอ้แมวต้นเรื่องเนี่ยก็อยู่กับป้าแกด้วยนะครับแล้วป้าแกก็โดนกินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอพระเอกมาถึงที่โรงเรียนเนี่ยก็ข่าวเขาเรียกว่าอะไรนะข่าวลือไอ้ข่าวลือเรื่องไอ้ปรสิตไอ้สัตว์ประหลาดแบบเนี้ยมันก็คือแบบเช้าเลยนะครับน่าจะเต็ม Twitter เลยเนาะน่าจากที่ดูก็น่าจะเป็น Twitter นะครับก็คือเต็ม Twitter เลยนะครับแล้วก็มีข่าวลือว่ามันเนี่ยสามารถรวมกับแบบสิ่งมีชีวิตได้ทุกอย่างเลยอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าก็แน่นอนครับว่าเป็นแค่ข่าวลือเนาะ จนแบบว่าพระเอกของเราเนี่ยอยู่ดีก็แบบไปสังเกตเห็นนะครับคุณป้าแมวเนี่ยแกเดินมานะครับแบบแกเดินอุ้มแมวมานะแล้วก็แบบแน่นอนครับว่ามันก็ไม่ใช่คนนะครับก็คือเป็นคุณป้าแมวที่ถูกแมวเนี่ยครอบงำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแมวปรสิตเนาะ ทีนี้แหละครับก็คือเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นเลยนะครับเพราะว่าไอ้ป้าแมวเนี่ยแกดันเดินเข้ามาในโรงเรียนแบบหน้าตาเฉยเลยนะครับแล้วก็มีแบบคุณครูเนี่ยเดินเข้าไปทักนะครับโดยที่แบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าไอ้คุณครูคนนั้นเนี่ยก็เลือดสาดครับก็น่าจะตายนะครับตัวขาดครึ่งไปแบบนี้เลยนะครับ ไอ้หลังจากนี้แหละคือแบบหายนะของจริงละ คือไอ้แมวเนี่ยแล้วก็ไอ้ป้าเนี่ยมันแบบไล่กินไล่กัดทุกคนในโรงเรียนไปเลยนะครับแล้วมันก็ไปรวมร่างกับทุกคนไปเลยแบบนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนของเราเนี่ยก็ค่อนข้างมี skill play ติดตัวมาก่อนนะครับก็พอที่จะเอาชีวิตรอดได้เนาะแต่ว่าแน่นอนครับว่าตัวคนเดียวเนี่ยมันไม่ไหวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสังคมข้างนอกเนี่ยในเกาะเนี่ยมันเละเทะไปหมดแล้วนะครับ โดย พอทางกองทัพเนี่ยรู้เรื่องนะครับเขาก็รีบส่งฮอมาทันทีนะครับแต่ว่าแน่นอนครับว่าไอ้ฮอแบบนี้เนี่ยมันถ้าตามเรื่อง Apocalypse มันไม่น่าจะช่วยอะไรได้อยู่แล้วนะครับ คือส่งฮอมานะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือฮอเนี่ยก็คือไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดีนะครับก็คือตายหมดอยู่ดีนะครับ โดยพระเอกของเราเนี่ยก็ด้วยความที่ว่าเป็นห่วงครอบครัวก่อนนะครับก็เลยวิ่งกลับมาที่บ้านนะครับแล้วก็พบว่าคุณแม่เนี่ยถูกอสูร เรียกว่าเป็นม้าแล้วกัน <laughs> น่าจะเป็นม้านะครับคือมันรวมกันเยอะมากเลยอันนี้คนนะครับอันนี้น่าจะกวางเนาะอันนี้ก็คนอันนี้น่าจะม้านะครับ ก็คือมันรวมร่างกันแล้วมันก็กัดหัวแม่พระเอกไปนะครับแล้วก็พระเอกที่เห็นท่าไม่ดีเนี่ยก็เลยอุ้มน้องสาวนะที่สลบอยู่เนี่ยวิ่งไปนะครับวิ่งหนีไปนะครับแต่ว่า สภาพข้างนอกก็ตามที่เห็นครับทหารเนี่ยสู้ไม่ได้นะครับไอ้พวกนี้เนี่ยคือค่อนข้างที่จะ ยิงไม่ตายนะครับเรียกว่ายิงไม่ตายแล้วกันเพราะว่าทหารเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ทหารก็พยายามยื้อครับพยายามสู้แต่ว่าสภาพที่เห็นก็คือ ตัวขาดกันหมดเลยนะครับคือไม่มีใครทำอะไรได้จนสุดท้ายแล้วเนี่ย ทหารเนี่ยต้องบินกลับไปก็คือต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับแล้วก็สั่งให้ปิดตายเกาะซึมะ เกาะชิมะนะครับโทษครับโทษ สั่งให้ปิดตายเกาะซึชิมะไปเลยนะครับเพราะว่าทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็เป็นอันจบบทที่1ไปเท่านี้นะครับผมแล้วก็จบไปด้วยภาพเท่ๆของพระเอกกับนางเอกนะครับผมเรียกว่าเป็นนางเอกได้หรือเปล่าเป็นน้องสาวแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้สำหรับเนื้อเรื่องในช่วงแรกๆนะครับก็ ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่ในเรื่องในช่วงแรกก็เข้มข้นแล้วนะ โดยเดี๋ยวมันจะมีฉากที่แบบพระเอกเนี่ยโดนอุบัติเหตุนะครับแบบต้องไปหลบในบังเกอร์แล้วก็แบบหนีรอดออกมาแล้วบังเอิญด้วยความ skill พระเอกก็มีคนช่วยนู่นช่วยนี่นะครับก็อันนี้ก็อยากจะให้ไปหาอ่านเอาเองนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นจุดที่แบบทำให้พระเอกได้พลังนู่นนี่นั่นนะครับมันค่อนข้างเป็นจุดสำคัญนะเนาะ ก็อันนี้ถ้าใคร ฟังจากที่ผมเล่าตอนแรกแล้วชอบก็เดี๋ยวลองไปหาเอาเองแล้วกันนะครับตอนนี้คลิป10นาทีแล้วนะครับผม ก็สำหรับเรื่องนี้เนาะสำหรับผมนะผมให้คะแนนก็ให้แบบ13เลย13เต็ม10ไปเลยเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสนุกมากๆคือช่วงนี้เนี่ยผมว่าติดแนว Apocalypse ด้วยนะครับก็ถ้าใครมีแนว Apocalypse แนะนำนะครับแนววันสิ้นโลกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับแต่ผมจะขอแบบbased on earth ละกันเนาะก็คือขอให้แบบมันอยู่ในโลกความเป็นจริงหน่อยอะไรเงี้ยเพราะผมมันบางทีมันแฟนตาซีเกินไปแล้วก็ไม่อินนะget ปะ สำหรับเรื่องนี้ก็ให้แบบ10เต็ม10ไปเลยเลย10ไปเลยนะครับผมเรื่องเนื้อเรื่องงานภาพแล้วก็เรื่องการเรียบเรียงทุกอย่างเนี่ย perfect นะครับอ่านแล้วแบบเข้าใจง่ายนะครับไม่งงคือในเรื่องเนี่ยมันจะมีพูดถึงเรื่องเซรั่มอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับหน่วยงานนู่นนี่นั่นเพียบนะครับแต่ว่า มันอ่านแล้วมันคืออ่านรอบเดียวเข้าใจอ่ะไม่ต้องอ่านกลับมาวนอ่านซ้ำอ่ะคือมันแบบมันเคลียร์ดีนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยแล้วก็ค่อนข้างไม่มีอะไรซับซ้อนครับถ้าชอบแนวแบบบู๊กันแบบทหารตีกับปีศาจก็คือเอาเลยจัดเลยนะครับ95 บาทหน้าสี5หน้าแล้วก็ กระดาษดีด้วยนะครับกระดาษก็น่าจะเทียบเท่ากับ Green Leaf ป่ะสมมติ Y Plus อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนะผมเปิดดูแบบ เล่ม2ไม่มีครับก็มีเล่มแรกเล่มเดียวนะครับที่เป็น หน้าสี5หน้านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมังงะเรื่องGigantis นะครับผมก็ใครชอบนะครับใครอยากตามต่อเดี๋ยวมันจะมีแบบพวกสัตว์ประหลาดตัวใหญ่โผล่มาอีกเพียบเลยนะครับที่พระเอกต้องไปสู้ด้วยเนาะแล้วก็พระเอกก็ของเราก็ค่อนข้างแบบเทพค่อนข้าง god เลยนะครับก็ ถ้าใครชอบแนวนี้นะครับวันสิ้นโลก พระเอกเทพนะครับเนื้อเรื่องเข้มข้นไม่ต้องแบบอิงตะกะอะไรมากเอาแบบบู๊กันมันๆไปเลยนะครับก็ไปจัดได้ไปตามได้นะครับมีขายทั่วไปนะครับไม่ขาดตลาดแน่นอนอยู่แล้วนะครับของสยามเนาะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปลงคลิปถัดไปค่อยไปได้คุยค่อยไปอะไรกันมากกว่านี้นะครับซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะลงคลิปถี่กว่าเดิมแล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็กลับมาจากปิดเทอมแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมติดตามกันมาจนจบเนาะแล้วก็หลังจากที่ห่างหายไป3เดือนก็สัญญาว่าจะลงคลิปให้มันทีกว่าเดิมนะครับคนจะได้ไม่หายนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับก็ขอบคุณมากครับ